สวัสดีครับพบกับช่อง เอ เอ็น อีกแล้วนะครับนะวันนี้ผมได้ของเล่นมาใหม่นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับนะ เอ่อ เป็นไฟไฟบาร์เขาเรียกไฟบาร์นะครับนะ ก็ เป็นแถวยาวๆนะครับตัวนี้เนี่ยมาผมซื้อมาใน Lazada นะครับราคาฉนนราคาก็ห้าร้อยกว่าบาท นะทีนี้ ได้มาปั๊บเราจะต่อวงจรกันยังไงตามผมมาเลยครับ สำหรับหลายๆท่านนะครับที่ยังไม่เคยต่อเลยนะอาจจะงงนิดหน่อยนะครับมาเริ่มแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะครับมีสายไฟมาสองเส้นนะครับนะก็คือสีแดงกับสีดำนะสีแดงก็ไปจ่ายไฟบวกให้มันสีดำก็จ่ายไฟลบนะครับคราวนี้สายมันเขาให้มาสั้นแค่นี้เองนะคืบเดียวครับนะเราก็ต่อนะครับต่อมาต่อให้ยาวมานะครับนะต่อมาจากที่ตำแหน่งที่ติดตั้งนะครับ นะพอต่อมาก็จะได้มาเป็น เดี๋ยวผมถอดออกก่อนเลยดีกว่า นะ นี่นะครับ นะ สิ่งที่ต้องมีนะครับบอกไว้ก่อนเลยครับรีเลย์นะรีเลย์หนึ่งตัวแล้วก็สวิตช์เปิดปิดอีกหนึ่งตัวนะครับนะรีเลย์ก็เอาของตัวนี้ครับของบอสนะ ก็ใช้งานทั่วไปนะครับสามสิบแอมป์นะเหลือๆครับสิบสองโวลต์สามสิบแอมป์นะแค่นี้ก็เหลือแล้วครับนะเพราะไฟหน้ากินไม่เยอะหรอกครับ เราได้เส้นสองเส้นนี้มานะครับนะก็คือบวกกับลบ นะครับเราเอาขั้วลบนะครับจำเข้าขั้วลบของแบตเตอรี่ นะจำกันแบบนี้นะครับลักษณะนี้นะนะเข้าหางปลาอย่างนี้นะครับนะ เขาบอกว่า ต้องดูสัญลักษณ์ก่อนนะครับ เอ่อแปดสิบห้า แปดสิบหกนะครับแปดสิบหกเป็นขาลบของคอยนะครับก็เข้าขาแปดสิบหกเอาขั้วลบนี้นะครับเข้าขาแปดสิบหก นะ แปดสิบหกจุ๊บนะเข้าขาแปดสิบหกนะครับ จากนั้นคู่บวกคู่บวกของไฟนะครับ เข้า เข้าที่ตัวไหนก็ได้ครับแปดสิบเจ็ด นะแปดสิบเจ็ดมีสองตัวนะครับแปดสิบเจ็ดหรือสามสิบก็ได้นะครับนะในที่นี้ผมชอบสามสิบผมว่าเข้าสามสิบละกัน นะครับเข้าสามสิบเสร็จปั๊บ แล้วก็ทำสายไฟมาเส้นหนึ่งนะฮะ เส้นหนึ่งก็คือต่อจากแบตเตอรี่ นะครับนะต่อจากนะสายไฟบวกนะฮะ จากต่อจากแบตเตอรี่นะครับมาเข้าขาเมื่อกี้เราเข้าขาสามสิบใช่ไหมครับนะก็ต้องเข้าขาแปดสิบเจ็ดนี่นะครับแปดสิบเจ็ด นะแปดสิบเจ็ดมันมีสองอันนะครับอันไหนก็ได้ครับ นะเข้าอย่างนี้ก่อนนะครับนะแต่ผมยังไม่ต่อเข้าขั้วแบตเตอรี่ก่อนนะฮะ จากนั้นต่อสายไฟมาอีกเส้นหนึ่งครับ มาจากข้างหน้าเลยนะลากยาวมาเลยครับเดี๋ยวเราไปดูวงจรข้างหน้ากันก่อนนะครับนะที่จะมาต่อตัวนี้เดี๋ยวจะงงนะครับส่วนข้างหน้านะครับนะต่อมาเลยครับ นะนี่คือเส้นนี่คือเส้นที่มาจากข้างหน้ารถนู่นนะครับนะเส้นหนึ่งโยงมาเลยครับนะ โยงมาเลยนะครับนะ โยงมาเส้นหนึ่งเส้นนี้เส้นนี้นะครับเส้นนี้ นะโยงมาเลยครับแล้วก็มาเข้าขั้วหนึ่งของสวิตช์ นะครับจากแล้วก็ขั้วอีกขั้วหนึ่งเนี่ยต่อกับไฟบวก นะไฟบวกเนี่ยเราอาจจะไปดึงจากตรงไหนมาก็ได้นะครับขั้วไฟตัดหมอกก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับนะแล้วแต่เรานะครับที่เป็นไฟบวกเมื่อเวลาเปิดไฟ นะครับเปิดไฟปุ๊บมันจะเป็นไฟบวก นะแต่นี้ผมต่อเสริมไปอีกตัวหนึ่งก็คือ led นะครับโดยเอาขั้วบวกเข้าเข้าตรงนี้เข้าขานี้นะครับ กับขั้วลบ ขั้วกาวนี่ต่ออะไรก็ได้ครับกาวตรงไหนก็ได้กาวน็อตก็ได้นะหรือจะต่อกาวจากเส้นไอ้ ขั้วไอ้นั่นเลยก็ได้นะครับนะแล้วแต่เรานะครับ ก็จะกลายเป็นครบวงจรแบบนี้นะฮะ นี่นะครับดูง่ายๆนะครับทวนอีกครั้งนะครับเส้นนี้ มาจากหน้ารถ นะเส้นนี้ มาจากไฟบวก ที่แผงคอนโซล นะอาจจะเป็นไฟบวกไฟตัดหมอกไฟอะไรก็ได้นะครับ นะ นี่นะครับพ่วงกันนะฮะ นี่นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ต่อไฟบวก แช่ไว้แล้วก็ ต่อกาวอีกเส้นหนึ่งแค่นี้เองนั้นนะครับ เราก็ประกอบก่อนนะอย่าเพิ่งต่อไฟนะครับนะเพราะต่อไฟแล้วมันอาจจะช็อตได้นะครับเราก็หา cable tie อะไรมายึดตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ cable tie นะฮะ มามัดเก็บให้เรียบร้อย นะครับหาช่องหารูมัดเอาเลยครับตามชอบใจนะ ตามสะดวกเลยครับ พอมัดเสร็จเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับนะจึงมาต่อขั้วนะครับเหตุที่ไม่ให้ ไม่ให้ต่อขั้วก่อนนะครับเพราะบางทีขั้วของไฟเนี่ยอาจจะไปช็อตโดนตัวถังอะไรเงี้ยนะฮะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราทำให้เสร็จก่อนนะฮะแล้วจึงมาใส่ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เก็บให้เรียบร้อย นะ จะมัดอีกทีนะครับนะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการต่อวงจรแล้วนะครับนะคราวนี้ก็เหลือเก็บงานเก็บรายละเอียด นะครับกลางวันนะครับสว่างพอใช้ได้เลยนะครับ นะครับก็พอใช้ได้นะครับเดี๋ยวดูกลางคืนอีกทีครับว่าสว่างขนาดไหน นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูตอนมืดกันนะครับนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ ก็มีแอบติดไฟขาวๆไว้ด้วยนะครับนะเวลามืดๆจะได้ เหลือบตามองแล้วกดได้นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ นะไฟเขาจะออกสีเหลืองๆนิดนึง นะแสงก็ใช้ได้ครับออกสีนวลๆเหลืองๆแกนกลางจะออกสีขาวนะครับขอบๆจะออกสีเหลือง นะ นี่นะครับ นะผมคิดว่าโอเคครับนะ ไม่เราติดต่ำด้วยแล้วก็กดลงพื้นนะไม่น่าจะเข้าตา ชาวบ้านเขานะครับ นี่ นะ นะครับก็ถ้าใครสนใจก็หาหาได้ครับในลิงก์ผมฝากลิงก์ Lazada ไว้แล้วนะครับนะตัวนี้นะครับสนนราคาก็ห้าร้อยแปดสิบ ห้าร้อยแปดสิบกว่าบาทนะ ยังไม่รวมส่งนะครับ รู้สึกส่งจะตกเก้าร้อย เก้าร้อยเออ ส่งนี่รวมแล้วจะตกหกร้อยกว่าบาทนะฮะ นะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงก็ฝาก ซับสไครบ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ